ไอ้ไอ้หามไอ้หามหามหาม
ข้างกันริมขี่กันแล้วครับ
คอยเป็นห่วงด้วยนะ
โอ้ก้อยหนูใส่ประกอบบ่ครับ
ครับผม เดี๋ยวเราชิมน้ำกันครับ
ทีมอีทีมกันคนทีมเองแซ่บเองมาทันมา ก็บังคับ ถ้าบักกวาง
นี่ครับต้องก้อยแบบนี้ครับเครื่องในต้องอูกับหนังต้องอูใส่น้ำปลาแดกมาแล้วมาใส่หามย่างพร้อมกันแต่เฮ็ดให้มันแห้งเฮ็ดแห้ง
สุกแล้วบ่ครับนี่หนู
สุกครับสุก
สุกแล้วครับบ่มีความแดงเลย ความแดง
มัน
บ่มีเลย
เหมือนก้อยกระป๋อมหน่อยเนาะ
ครับบอกว่ามันมันสไตล์กันอยู่แต่ว่ามันจะเป็นแบบว่า
เป็นลาบ
ต้องให้มันเป็นแบบนี้
เหนียว
เออเอากีตาร์ออกมานะ
แซ่บบ่คือจังได
บ่เผ็ดปานใด
บ่เผ็ด
แต่หอมมะกอกแหละผมว่า
หอมโอ้นี่ครับต้องกินกับยอดมะกอก
แม่นครับ
วางก็เหนียวครับแก
ชิมก่อนแต่มันโอเคแต่ผมเลยต้องให้มันหอมมะนาว
เดี๋ยวนะครับ ขอลงก่อน
เอออีบอนอน
ต้องใส่ปีกจักหน่อย
นะครับรสบ่จัดซื่อครับ
บ่จัดบ่จัด
พอพริกมัน
แล้วสมแล้วได้การนี้สมแล้ว
เออมึงเอากีตาร์ออกมาพี่เขาไม่ดี
อืมพี่พี่สิไปก้อย
พริกนะถ้าถุงหนึง
ผมกินเบิดแล้วครับผมกิน
ความเผ็ดนี่ใหญ่ขาดเลย
แซ่บอีหลีเมื่อกี้นี่ผมกินเบิดเลย
พี่พี่ทุ่งไม่ได้กินเว้ยนู่
ว่าแล้วก้อยของปุ่นไปเบิดข้าวเดียว
กลับมาจากห้องน้ำเบิดแล้วแม่
ผมแล้วกินผู้เดียวเลย ขอโทษหลาย
เอาพี่แม่เอาอาหารพี่แม่
บอกมันม่วงกันนะบอกกีตาร์
สมพอดีเหรอวะเนี่ย
เดี๋ยวกูจะเขาเมียเขาอีบัว
ทีมกันหมูจังก็ทราบผมไม่เคยกินได้ยัง
ๆเอา
มันจะออกแบบว่าแบบหอมมะกอก
มึงเอา
เออจังซี่แหละแต่ว่ากินมาเนี่ย
มันเปรี้ยวแล้ว
เดี๋ยวนี้เลยเด้อ
เสียรสมันบ่จัดซื่อๆมึงกินเพราะเฮาแม่งบ่เคยเห็น
ก้อยคือจัดอย่างเดียว
แต่เคยกินล่ะถ้ากินถึกจังหวะมันแซ่บนี่หูเลยว่าโอ้นี่ล่ะ
การจังหวะมันเสียความบ่มันลองมันกันไหนจังหวะ
นี่ครับ
เขาบ่เคยเห็นอาหารเนี่ยต้องเห็น
โอ้ตำบักทั่วนี่ครับ สามารถเลยครับผม
เออไปแต่ก็อยู่กันมาจังหวะ
แม่นเดี๋ยวเพี้ยนว่าแม่นสัตว์หมาบ่
บอ แต่หนึ่งหนูตัวสุกเลยเพื่อน
โอ้ยได้การเด้เดือนเดือนน้ำจิ้ม
หอมวงซื้ออยู่นี่
เดี๋ยวถ้ามากัน ลองที่มึงเด้อ
ตาลาบตัวนั้นแล้ว
ครับลองเบิ่งเฮ็ดน้ำจิ้มมันเปรี้ยวหวานนะครับ
แบบนี้ผมก็กินน้ำเดือดร้อน
แม่ไปบักหน้า
โอ้ลองสีลองเบิ่ง
บ่ควร
โอ้ยนั่น
เดี๋ยวเขาจะผสม
เป็นไงครับ
บ่ค่ะ
สุกครับ
สุกแล้ว
หน่อยเนี่ยน้อยเดียวใส่
มันอร่อยนะ
เดี๋ยวจะไปลวกใส่น้ำ
แบบนึงค่ะ
มันมันหมูมันมันขาหมูหน่อย
มีสองแบบครับเอาต้องสุกก่อน
จ้า
ล้วนหกไหม
สุกแล้วผมย่างมาต้องสุกแล้วต้องกินแบบนี้เนื้อนุ่มๆสิ
ผมสมผมว่าทานแล้วนี่เกี่ยวกับเกลือคืนเกลือเทศ
อีหลีอยู่ใส่วะ
ต้อง
ถ้าให้ดีนี่เขาต้องหั่นอันนี้ลงน้ำ
ไฟไฟ
กัดกันเลยครับกัดเลยก็ได้
ไฟเอ็นบ่
บรรยากาศมันหายแล้ว
นี่ค่ะมีด
มือหั่น
มีหน้าอยู่กลางมีหน้าอยู่กลางมีให้อยู่อ้อยอยู่สองข้าง
ตามพื้นที่ได้บ่
โอเค
เพียงนน
ตามสถานที่เลย
พี่ดิ
เสียงเขาเก็บบอก
เนามันดีตัวเยสุ
มีอีกด้านหนึ่งอยู่แต่
บ่
มันเข้ากรุงเทพ
ว่านี่ดีกว่าดอกเว้ยตามพื้นที่ครับ ตามพื้นที่ครับ
วิ่งเอาตามตัวไม่
ตามพื้นที่ไปเลย
เสียงไปล่างไว้ยัง
เงี้ยงแดงคืนเนาะ
มันผ่านยังนี่รสชาตินี่
ขาย
ผ่านผ่าน
เดี๋ยวบ่เผ็ดซื่อ
ผ่านตะไฟนี่ล่ะ
มีละเส้นลูกบอล
บวชไฟนี่ได้การอยู่แซ่บอยู่
บ่บ่บ่
หอมห่วยสมแล้วหอมสมแซ่บแล้ว
นี่ต้องกินกับน้ำบักกวาง
อะไรครับนี่ เมื่อกี้ผมกินหมดแล้วนะครับ เมื่อกี้นึง
หายว่าพี่
กินปลาพี่พี
เออมาเนี่ย
มีจะขวยอยู่ในนี่
แดกแซ่บสิต้องลองแฟนคลับที่ได้กินอีก
แซ่บแซ่บแซ่บ
ขอบคุณนะคะที่สิส่งปลาแดกมาให้ค่ะพี่พีชขอบคุณหลาย
ขอบคุณกินจนโอ้แซ่บมากน้องแดกสัวแซ่บดี
แซ่บอีหลีปะเนี่ย
ๆมันได้คายออกออกออกปลาแดกที่เป็นปลาแดกหอยพร้อมมาค่ะ
ครับผม
มันนัว
นัวนัวดีก็จะ
เคยไปปีที่แล้วอยู่บ้านน้องไผ่
แซ่บ
ถ้าสิฝากไว้พี่พีชกระบอกนะคะว่าอัน
แล้วเมื่อไหร่เฮ็ดกับเขาร้ายบ่นี่ทำประแดกบ้านเขาซื้อเองนี่เบิดแต่เด้นี่มันจางประแดกเองเขานะ
นัวอีหลีนัวอีหลี
ที่ออกไป
เพราะบ้านผมซิมแล้วก้อยข้าวปุ้นเมื่อกี้นี่แซ่บอีหลี
หลายวิธีเอา
ก้อนมานี่ครับ
อันได้อันได้เห็น
แปดสิบสามบ่
อันได้เห็น
ที่สาม
ต้องมีวิธีเอากันได้
เพราะว่าเอาอย่าง
วู
สายสิญ
ปล่อยเงาเกี่ยว
เพิ่นโดดนะเพิ่นสิ
ยังยิง
อร่อยเลยพี่
ดูจอดจับจับจับ
แซ่บเร็วหอยผมกินแล้วเบิดถ้วยนึงแล้วมากิน
แซ่บแล้วพี่
ที่มาเข้มข้น
โอ้แซ่บเลย
เราต้อง
นัว
ออกมาให้ได้
จัดจัด
ยิงมันให้ได้
ประแดกเขา
มันสิออกงูเดียว
ลงไปแค่เดี๋ยวเนี่ยมัน
โอ้สุดยอดครับผม
ตามตาม
พอแล้ว
นี่มีวิธีหลายวิธีเด้
ห้ามกินน้ำพี่พี
เบิดแล้วบอกเขาพุ่น
พอแล้วครับผมมากินแล้ว
เบิดแล้วบ่
เบิดละ
เมื่อแล้ว
สั้นนอกจากมันใส่
ลูกอีสานอาม่ามาอย่ากินข้างบนมันเด้อมันบ่ค่อยดีว่าท่านพี่พี่กินแค่ข้างบนข้างล่างเลยค่ะ
เร็ว
มึงสิว่าตายแล้วนะ
ต้องพูดให้รู้
โบตายเสีย
สิไปกินเขากับแก้วบ่
ขอบคุณแซ่บเป็นบ่ค่ะ
มือได้ก็ได้
เดี๋ยวน้ำเปลี่ยนกัน
เดี๋ยวพาไปยิงนกยิงมือ
ค่อยบางไว้เนาะ
มาอีกแล้ว
เจ๊เป็นมา
เป็นหมูดิ
เจ๊เป็นมา
มึงจะไปบ่
ตาย
ใส่ลาบ
พาไปยิงนกเป็นหมู
ผักซีเหล้าครับผมไปมามามาลงมาป่ะที่นี่ที่เขาเขาเนี่ยเพื่อนเดี๋ยวไปที่เขา
เพื่อนโอ้
แมนอยู่หรอครับบอกว่าผิดดอก
เพื่อนกับเพื่อนกันนี่ละเพื่อน
เพื่อน
เข้ากับเป็นทีมงานหาซอหาซอหกซอเจ็ดซอ
มันนี่ร่วมร่วมสิบสองครับผม
เจอกันไหมวะค่ะ
ต้องกันนี่พวกนี้เขาอยู่ห้องขวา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 มันรอมันสามผมอยู่ห้องขวาที่ไหนตอนลูกผมอยู่ห้อง
แล้วสูตรเขาเจ้าเขาเจ้าก
เดี๋ยวมือใดเขาจะโอนเงินเขาให้ค่าเฮ็ดแขวเดี๋ยวพี่พิวจะพาไป
โอ้มะเขือว่าเอาไปกิน
อีหลีเด้ๆเขาจะเว่าแต่
ผมเนี่ยสองเหลี่ยมเริ่มสองเหลี่ยมผม
อันผู้หนึงข้างล่างผู้หนึงข้างบนท่านเขาว่า
เครื่องเลี้ยงมันได้คนเรียน
แจ๊ะแจ๊ะเอาไปรับแขกนะ
เอากล้องออกไปน้ำเอากล้องไปน้ำเว้ย
ออกกล้องไปน้ คน
กันไม่มี
มันมันย่ามจังใดบ้านนี้ยังย่างอยู่ตะกะแต
มันแมนอยู่ครับ
นี่ครับก้อยหนูเสร็จแล้วครับผม
ใส่อันนี้ก็หนูบ่อันนี้หนูบ่
บ่มีโอ้ยเรียบร้อยแล้วก็
เหมือนเดิม
ไม่ยังยังเดี๋ยวเปิดของปีเล่ก็ได้
จัดม้วนม้วนเลยมัน
โอ้ยผมอยู่
มันกิโลมา
เอาด้วยปีละเท่า
โอ้มามามาเบ็ดมากินข้าวมากินข้าว มาลงมาลง
มาแล้วที่นี่
ใครเกาะ
คนไทย
น้องชายผมครับ
สวัสดีค่ะ
เขาว่าบักไทยบักไทยเขาเจ้าว่าทางในมือหนังมาทางเขา
มาทางใดบ่มามาทางนี้หน่อยครับ
ไม่การไทยลงเขาเจ้าว่าทางไหน
มาเลยครับมาเลย
ได้บ่
สายขาดเอื้อนเบิด
เออหันละต่างคนต่างสาย
บ้านของไส้ยังเขารอเขาอายแท้
มามาเข้ามาเข้ามามามากัน
เอามาสิดิ
มีทั่วน้ำเทียน
เอากินเขาเพื่อนกินเขาเขาก็
โคตรเน่า
พวกผมมานั่งทีมาทีสิมาพี่
นั่งเป็นทาง
มามาบอพี่แม่มันอยู่ข้างนี่มันสิมีกล่อง
ไปกูแพ้
โคตรปูมาออมใส่นี่เฮ้ยเปลี่ยน
ใส่เพื่อนซิมแม่เพื่อน
มากินด้วยแก
โอ้ยนี่ล่ะอันนี้เขาเรียกอะไรนี่
ที่ใหม่ๆก็ได้
บ้า
เออกินรวดกินรวดเออ
แมน
ไม่เป็นเรา
เบิดแล้วครับ
ออมใส่ปูครับ นี่เบิดสาดนะครับ
โซโล่แบบนี้นี่โซโล่พ่อย่าเบิดมาพ่อย่าเบิดมา
เดี๋ยวสิ
มาพันยา
สิใส่ผู้ใดเนาะเขาไปซื้อเดี๋ยวมีเงินอยู่
ให้เอาเงินไหมพี่จะไปซื้อให้
ไปไปซื้อ
ขวดใหญ่พี่จะไปซื้อให้
สามหมอพุ่น
เอ้ยเอามาเถอะนะพี่จะไปซื้อให้
แมนพอแล้วครับพอแล้วพอแล้ว
เอ้ยเพื่อนบ้านมีอยู่ครับเอามาจะขวดนี่ก็ได้เพื่อน
เออว่าเป็นยังสั่นพี่พี่จะยกให้เดี๋ยวสั้นพี่พี่จะบอกมาให้เด้อ
เฮียใส่ดินใส่แดนอยู่งาน
เดี๋ยวผมใจดอก
มันถอยแต่ปู
หาแต่ปูหน้าเด็ดๆเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวบ่แม่ครับเดี๋ยวผมนี่อยู่ผมเอาไปเองงบผมมีอยู่
น่า
เรานั่นบอกเอาพี่พี่พี่เราจะมีเงินเอามาเปลี่ยนกัน
อืมเอา
ครับ
กินตำถั่วข้อตักแตน
พี่พี่ที่ซันเอามาฝากขวดใหญ่เลยครับผมโอ้
เปลี่ยน
จัดให้ทีมงาน
เป็นเงินะคะ
เจนเข้าผมเป็นเป็นเงินเสียน้ำใจขึ้นมากเลยครับ
บ้านยุคไก่นะคะ
เพื่อน
พี่พี่หนาโลดจังหน่อย
นี่เดินตำถั่วก็จากแตนมาเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวผมมีอยู่มีอยู่
กลับกลับมาจากเชียงใหม่เบิดเงิน
เฮ้ยเคยเอิญไหมเอิญกันเหรอเว้ย
ยังอ่ะ
น้องฮักน้อง
น้ำใจ
กันจะหน่อย
น้ำใจ
ปั้นกันมาก
ก็เอาแล้วรอเล่น
โอ้ครับผม
โอ้ยยงกัดบ่โอ้ยใส่บ่อยู่นี่ฮ้อนฮ้อน
ฮ้อนหลัง
แต่ว่าฮ้อนอีหลีปีอยู่นั่งอยู่นี่
ดับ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 
ผู้นั่งใกล้ๆบ่ครับมันสิเอามานี่เบิดเลย
เบิ่งเสียกูเย็นก่อนบรรยากาศข้างนอกอีกเย็นบ่
ปุ่นมันสิมานี่เบิดเลย
ห้องพี่เต็มอยู่เพจเมืองห้องพี่อยู่เพจ
บ่แม่นจะบึ้มไก่
นี่มาตรงนะครับ ตอนนี้
สุดยอดแล้วครับผมโอ้
ตอนนี้เขากินข้าวกันอยู่ใต้เตาใต้เตาไฟเขานะครับ
แปลว่าจะปิดซองแสง
หนูเนี่ย เนื้อมันนุ่ม
ก้อยข้าวปุ้น
ให้คนเห็ดซิมนะให้คนเห็ดซิมนะกับว่าไทยเอาปาก
ความบ่
มันเอาเร็วโพดเอาไหม
เอาไหม
ว่าพ่อกินว่าอันไหนไม่แซ่บกูฟ้าวจิตละ
บ่
ความอยู่บ่
อามเอาขาหน้าบ่เพื่อนคือขาหลัง
สุกแล้ว
ขาจอกมันจะ
ขาจอก
มาถามมาที่นี่แซ่บบอลก่อยหมู
มันเนื้อมันหนุ่มเลย
เข้าใจโยมาเฮาลองมันกันนะเพื่อน
เอาอยู่ดิ
เอาพานผมจะกินครับผมมาถึง
ตั้งหมอไปเห็น
ขาจอกบ่นคือสันหลังมัน
ลูกคาง
บ่
กินคำนึง
หมอกินคำใหญ่รวด
ผม แบบคำใหญ่ๆเด้
บ่
ไม่ได้ดอกมันเป็นกินง่ายนะก้อยมันเป็น
แต่หนึ่งสุก
เนื้อมันแบบยุ่ยนะไอ้แบบ
เราต้องเอาแบบ
ปลาโอเค
คนปลา
ลองเบิ่งอีกอยู่ด้วยนี่
ลูกอีสานกินไปค่ะ
หามาได้หลายตัวตัว
นี่ไหมค่ะ
มกใส่แล้วจะเฮ็ดให้กูกินมกใส่
ผมผมใส่ระยะเวลา
นี่
เด้อตัวเอาแหวเด้อ
กินถึงสิบแปด
เออ
กินง่าย
จะใส่
โอ้ได้การได้การ
ตัวละเอียด
มกใส่แซ่บอีหลีดำแดกกระเทียมใส่หอม
แบบอีเห็นไหม
เขาก่อยดีดีเด้
เศร้าเลย
บ่ฝาก
ใส่บะกอกหลายกว่านี้ความ
บ้าๆมาแม่ละ
ใส่บะกอกหลายกว่านี้
ซิม
คนเน้นใส่บักนาวเลย
ซิมก้อยของลูกอีสานก่อนเด้อครับฝีมือเพิ่นเด่น
แบบเนาะ
มันเป็นอาหาร
โอ้ได้การนี่ดีว่ะ
เขียนเขาบ่เคยเห็ดดอกเขาเห็ด
เขาจะเคยลองได้นี่หนึ่ง
ก็บ่เคยกินพวก
เคยกินหนึ่งหมูได้นี่
เนี่ยเขาเอิ้นก้อยหนู
จ้าเหลือแต่ต้มสมนั่นล่ะวะ
ผมบอกว่าต้มสมอีกอย่าง
พี่แม่เนาะ
บ่กล้าเห็น
มันเฮากลัว
ว่า
เฮ็ดง่ายพร้อมไปเทียบพร้อม
มึงเห็นบ่กูทาน
มันเฮากลัวใช่ใบ
ต้มสมแต่ว่าเขาต้องย่างให้มันสุกทุกคนเด้
โพ่เอิ้นพี่ได้
เพราะหนึ่งเขากล้า
แม่นแม่น
เดี๋ยวไปฝากดอก
ย่างมันสุก
บ่กันได้
เนื้อมันสิเหนียวไก่นะให้เนื้อ
ได้เดี๋ยวไปฝาก
เนี่ยเหมือนว่า
ก็ในช่วงเกี่ยวเขาโทรบอก
โอ้หัน
มัน
บ่มันแซ่บ
หันได้ต้มสมให้เพิ่นมาเฮ็ดตู้กินเด้ออยากลองเบิ่งอยู่ต้มสม
มันหลากหลายแล้วเขาต้องหา
พี่สั้นนี่
ไงความหมาย
กัน
มา
ที่ไอ้
ต้มต้มบ่พี่
ต้มสมลองเบิ่งเด้อ
เออแมนลีว่ะตู้
ก็ยิบนะ
หนูนี่
ตัวนี้
อยากลองเบิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกเส้นเฮียเราพักหน่อยนะ
มันเป็นหมวกกันน็อกสั้นดีเด้
เจ๊
ผมไม่กินเทเลต้มส้ม
เฮ้ยเดี๋ยว
ผมอยากลองเนี่ยครับผมไม่เคยกิน
มันกลัวปีที่แล้วผมเคยกินอยู่
ตำตัวแซ่บครับ
คนเห็ดคนเห็ด
ยี่สิบปีแล้ว
คนเห็ดก่อนครับ
เมื่อวานเคยกินอยู่
เพียงเดียว
เดี๋ยวก็ฟักฟักต้มในไทยต้มใส่แบบเขา
เราก็เราปี้ตี้
เจ้าย่างบ่
ปุ่น
บ่ครับ
นั่นไปลอยนั่นบ่เอาตัวหน้ากล้องเด้อข้างหลังกล้อง
ผมอยากลองเบิ่งก่อนบ่เคยกินแล้วต้มสมเนี่ย
แต่ผมบ่ผมบ่เคย ผมบ่เคยคิดว่าผมจะมีมีเมนูแบบนี้แต่ว่าผมเคยกิน
ครับผมทั่วกับเพชรสุดยอดครับผม
มันได้การว่าสันนี่แต่ว่าหนึ่งได้การอีหลีนี่
ก้อยหอยรายการนี้ต้นก้อยหนู
ก้อยหอยไปเก็บไปค่ะ
ก็พิษครับเมื่อกี้เลยก้อยหอย
ผมอยากลองเบิ่งต้มสมนะ
นี่มานั่ง
อันไหนก็กินเบิดแล้วเดี๋ยวต้มสมอย่างเดียว
เดี๋ยวฟัก
มานั่งพี่
โซกันแล้วครับเดี๋ยวนี้
สูงกันไม่ดีเลยครับ
มีแกได้เพิ่น
โจ๊กตากันแล้วครับ
ปีปีปีไอซิมนะ
ไม่
โจ๊กทีละครับโจ๊กตากันเรื่อง
น้ำไฟหนูเทียเลย
แซ่บหมูนี่กินผู้เดียวได้นี่
พอคั่วคันเทพคือน้องปียังว่าแสบครับผมดีใจอยู่
แซ่บ
น้องปีเล่
เพราะว่าแม่นแต่ก่อนไม่ได้น้องเขาให้สู้กินวันนี้เลยนำเสนอ
ไม่เป็นเล่เล่เปเล่เปีย
การปรึกษากันล่ะว่าอันพอดีว่าพอดีแน่นะ
แซ่บอยู่ครับ
แมน
ครับ
นี่ครับเที่ยแรก
ต้อนรับครับผม
เลยสูตรน้ำมนต์ครับ
เคยกินนี่ละ
แต่เมื่อกี้ผมกินเบิดแล้ว
เพื่อนบ้านครับ
ก้อยกระปุ่นนะ กินผู้เดียวเลยแซ่บอีหลีครับ
ก้อนนี้เขาต้องแบบนี้นะครับ
ฝีมือของพี่พีพี่พีครับ
ครับผมซิมแล้วครับแซ่บอีหลี
โอ้ย
ของพี่ท่านน่ะ
เบียร์
โอ้ยใส่หมวกกันน็อกให้อยู่
บริษัทไม่ได้จ่ายนะครับ
แมนครับผม เมื่อกี้ผมผมกินเบิดแล้วแซ่บอีหลีผมล่ำไปเลยว่ะ
มาโลด
มึงหิวว่ะมึงนี่เลยกู
ใส่
หิวเขาเหรอ
ยับมาให้น้องเขาขอ
ว่าอันนี้นี่ครับก้อยเดียวกันละ
มายำมา
สิ่งที่ภาคภูมิใจมากก็คือได้มาร่วม
เบอร์เบอร์ตัวเบอร์เบอร์ไอ้ซิมก่อนเดี๋ยวไอ้ทายอยู่
โอ้เตรียมผักให้เพิ่นแน่ทำยังไง
ว่าท่านไปบอกให้ให้พี่หัวสักกันนั่นล่ะ
ลองผักกันนี้กันน่ะ
เขาเขาจะแคนเซิลเรื่องอะตัวเขาจะแคนเซิล
ผักกันนี้ก็ยิงทำยังไงเนี่ย
แต่มันดังขโมยบ่
เอาไปตู้ครับนี่
โอ้ย
วันงัวเลย
กลัว
วันงัวเลย
โอ้ยน่าอร่อยครับ
เปลี่ยนไม่ได้บ่
เอามาเขือยังยังยังเอาได้กัดอยู่ครับกับเขือ
ก็ต้องมั่วได้บ่เป็นอันอื่นได้บ่
เคยว่าครับ
แค่พวกหน่วยหน่วยหน่วย
ได้เออเออเออ
ต้องรุ่นพี่
เอาละ
เอาละ
เอง
อย่างขวา
นี่คนหักกู
พักนอกพักนอก
โอ้นี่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 เดี๋ยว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 
หักงอก
เดี๋ยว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 
พักเป็น
ผักแวน
เขาเงิน
พักแวนพักแวน
เดี๋ยวเดี๋ยวครับผม
เขาเสียงเม็บปลูกครับ
เขาทำไร่ได้ค่ะ เขาทำไร่บ่แม่เขาให้กิน
เพื่อน เอาเอามาจากหน่อยนะเพื่อนเขาจะชิมต่ำหุ้งก็เหมือนเอาต่ำทัวก็เหมือนแมน
น้อง
เขาต้องหาหางดอกกัน
แมน เออบ่
โอ๊ยเพื่อน
เล่าเลยเล่าเลย
เพื่อนมันออกแล้ว
เล่าเลยเออนั่นละเออละม้วนจังซี่ละเพื่อน
ได้ก็
ป้อนแห่งดีคักคักเลยเพื่อน
เขามาที่สุด
อ่า
นี่มือเดียวครับเลยเอามาแอบเส้นที่ของหน่อย
เจ้าอีสาเขาว่าตัวอยากให้มาป้อนบ้างเด้ว่าซั่น
ตลาดลูกจะเลื่อนน่ะ
โอ้ย
เดี๋ยวเบิ่งทางเทพวันเดี๋ยวเบิ่งสิบสามเมษายนครับเด็ด
อ่า
ตลาดก็เราขึ้นมาถ้วย
ๆโอ้สนใจเนาะโอ้ป่อนหมูครับโอ้ป่อนหมูโอ้โทษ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 
นาร้านทองก็ได้
ที่หลาย
ลอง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 มากันหนาว
เมนูมาเสนอ
เรื่องครับต้องต้องขอบคุณประแดกกันแซ่บเนาะเรียบร้อย
คือเข้มมาแต่
โอ้ยเจ้าคือจัง
พอดีเขาเหนียวมากงานเพี้ยน
เต็มเต็มเต็ม
โอ้ยเจ้าต้องเฮ็ดให้มันหลากของมาหอดได้จังไร
แซ่บดีครับหนึ่งหนู
ฮักแว่น
น้ำอยู่บ่ขอน้ำอยู่บ่
บ่ครับบ่
ไปสวรรค์เจ้ากินผัก
เด็ดว่ามันถึงใจดี
เริ่มกับเพชรจ้าจันเนาะ
จะว่าได้งานศพไป
ถ้ากินเขาจะเห็นแบบพริกลงในเขาเลยครับ
สวรรค์ย่างเยาน่ะกินผักโอ้ยมัก
ที่ตลาด
ลองเจ้ากินพระใส่จังกิม
เจ้ากินผักเป็นตะแซ่บผักอีดี
แม่นว่าเพิ่นเจ็ดปีบ่บ่ใช่
มาแล้วหมดเงี้ย
ต้องบอกว่า
ผักเม็ดนี่เจ้ากินเจ้าโอ้บานหัวโตพุ่นละ
ขอบคุณครับบทที่นี่
ที่มาหาหมออีกคน
มือลาปานนะ
แต่สวรรค์เจ้ากินผักข่อยมักอีหลีกินผัก
เดี๋ยวจะแนะนำที่ว่าหาซอให้รู้จักมือนี่ครับ
ผมผู้เดียวเลย
นี่ครับ
มันยิ้มเก่ารถ
สิบสามเมษาอันนี้ตู้คุ้ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนมึงก็ไปไล่แต่มึงจะ
เดี๋ยวบอกให้ครบ
ขับตาเหลียกก่อน
กูจะกินน้องกัว
เอาไปกินมึงกันนะเดี๋ยวกูจะจบแล้วกูจะเศร้าแล้ว
แล้วก็น้องปุ๋ย อันนี้คือหลานครับอีตัวครับผม
เอาแนะนำแบบที่เบายานั่น
เจ๊เบนเด้ๆกันนะ
เออฟัง
เด้ๆกันนะ
อันนี้ก็เป็นญาติกันมา
ผมวันนี้ภาคภูมิใจมากได้มาร่วมวิ่งแล้วผม
แล้ว
พอแล้ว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 
เลี้ยงไว้
พอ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 
อันนี้น้องชาย
แม่มากมาก
เอาเพื่อน
แล้วก็พี่เป็นพี่สั้นโอเคครับอันนี้คือแขกผมมาเยือน
ค่ะ
ขาดผู้นึงก็คือพันหอยเนาะขาด
ขาดแต่ผู้เดียวครับ
คือครบแล้วมีปุ๋ยสงกรารเปเล่แล้วก็ตู้พุ่มครบทีมครับ
ก็เป็นญาติในค่ำนี่
เดี๋ยวพอโอ้โหชิมเลย นี่ครับก้อยก้อยก้อยหนูนี่ต้องกินกับ
มึงเห็นหยังมึงสั่นหัวหยังบ่เห็นนี่เพื่อน
เอาหัวเพื่อน
แค้นบ่เพื่อนอย่ากูตีบ่ กำปั้นนะ
เรียบร้อยไปที่
เอาส่งผมนี่มาจากเชียงใหม่หรือเปล่า
อะไรที่
เฮ้ยทีมงานเนี่ยนะเพื่อนตัดให้
แต่งไม่แล้ว
ที่ว่านี่เออบ่ได้ตาไหนผู้เดียว
พี่ก็ว่าอยู่ นี่แม่รอก็ไปเชียงใหม่มาอีก
แล้วเลย แล้วเลย
ขอบคุณครับบัดที่นี่จบคนงานเพียงนะครับผม
ไหล
โอเคแล้วครับผม ดึงหนูก็แซ่บ
ครับ
นี่พักยังเขาขึ้น
เด้ๆนะ
เอ่อ
แฟน
แฟนครับผม
ตัวกับปุ่นพี่เพชร
ครับผม
พี่ก้อยขอบคุณนะครับ
ค่ะ
แซ่บดีผมกินแล้วเบิดถ้วยนึงนะครับเมื่อกี้
ยาญาติเอา ยาญาติ
เพื่อน
อันนี้
ส่วนในของตัวตัวหนูนั่น
แกงจริง
ฮะ
แกงจริงใจ
ฮะกระดูกออกมาสิ
หมอเขาต้อง เขาต้องกินมือครับ
มันคือสันหลังของมันนะ
โอ้ยมันสิเบิด
อ๋อ
วิตามินอี
นี่นะเจ้าวันมันกินคำใหญ่ด่ะ
แก่พ่อ
โอ้
โทรศัพท์ถ่ายได้หนึ่งหกเก้านะ
เสียงแขน
เออเพี้ยนแขน
เอา
ปึ๊ด
มึงเตรียมน้ำหรือบ่
เตรียมจะรูปหลัง
ไอ้หลักแก้วหน้ามา
โอเคแล้วครับผม ลูกอีสานบอกว่าโอ้ยเพื่อนเด็กๆก่อน
เด้เด้เด้
จบแล้วครับ
แซ่บมาก
มาซอยเกี่ยว
เด้เด้
อ่าเดี๋ยวผ่านให้ผ่านคูณสองครับบัดที่นี่
ซอยเกี่ยวเขาดอก
พี่สั้นดิบัดที่นี่
พี่ท่านเด้เด้หน่อยท่านเด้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 
เฮ็ดด้วย
เยี่ยมคือเก่าครับผมเอาผมขอบคุณครับ
มันคนละจุด
หันมาเจ้าของไม่ได้เด้ไม่เจ้าของนะอืม
เอาบอก ลืม
คนละจุดขายคนละจุดขาย
พี่เจ้าของ
เด้เด้เดี๋ยวจบที่หลัง
มึงสินอนได้บ่ล่ะมื้อนี้
แมนมันประแดกมัน
โอ้เสียบเลยบัดที่นี่เพื่อนยังมาซาดักบัดที่นี่
หลายครับ
โอ้ยครับ เอาโอเคครับผมผ่านแล้วครับ
ถ้ถวยกับปุ่นเอาขึ้นมาดู
อยู่เถียงนาผมเองครับมือนี่
เอาไปกินเบิด
ผ่านครับผ่านตำบักทั่วกับรสจัดหนึ่งหนูก้อยหนู
ครับผมเนาะพันหอย
สุดยอดขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เมียเขาจะเอา
ขอบคุณอะไรครับติดตามช่องคนอีสานมาเพื่อนเมืองเนาะเพื่อนเนาะ
ขึ้นฮอด
คิดแล้วครับ
บ้านไทยบ้านเฮายังคือเก่าแล้วเนาะ
ทีมงานหาตัวครับ
ครับผม
แนะนำเพิ่น
ได้อยาก
ผมมีเจียวเจียวบองด้วยครับผม
อยู่ดอกครับ
ของพี่พิษเอง
ขนาดร่องมันขนาด
ชิมเลยค่ะ
ยังนะครับ
แซ่บมาก
เคยเจอกันแต่ละ
เมื่อหน้ากันเดี๋ยวหนูไปเฮ็ดแบบเมนูเด็ดๆกันเดี๋ยวขี้อ่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สบายดีเด้อทุกคนนะครับผม
หรือว่าซุ่ม
ทีมงานบ่าวไทยบ้านและ
ทั่วมือเลยแบบ
และสองคนอีสานบ่าวพื้นเมืองก็ขอบคุณหลายๆครับผมติดตามช่องเด้อ
แดกเฮ็ดแบบนี้ล่ะ
ยินดีมีแห้งครับผมสวัสดีครับ
ช่วงเขาเหรอ
โอ้แต่แซ่บ